ตอนนี้เราอยู่ที่สยามไม่ใช่ป่ะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สยามไม่ใช่ป่ะ
A few moments later.
5 4 3 2 1ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Central Village บางนานะครับ มาช้อปปิ้งกันนะครับหลังจากที่เราไปไหว้พระกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็เดินกันมา
ที่
ประมาณนี้เราอยู่ เราก็มาซื้อของกันต่อนะครับหลังจากที่เราไปในวันคล้ายวันเกิดตอนนี้อายุผม อายุประมาณ30ต้นๆนะครับตอนนี้ ก็มาไกลแล้วครับเกือบครึ่งทางแล้ว ก็ไปกันต่อนะครับว่าวันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้งอะไรแต่ที่แน่ๆ เราช็อปมาด้วยละ
ได้กี่ชิ้นละ
ได้เสื้อชมพู่อารยาหนึ่งกางเกงชมพู่อารยาหนึ่งกับเสื้อคือตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ จัดโปรโมชั่นอะไรนะพี่ ซ
ซื้อื้ 2ชิ้นลด20
อ2ชิ้นลด20 ครับซื้อ3 ชิ้นลด 30 ซื้อ 5 ชิ้นลด
ซื้อ3 ชิ้นลด 30 ซื้อ 5 ชิ้นลด 50
50% แต่ลดได้ไม่เกิน 50% แค่นั้นนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่
เอาเลท
Central Village บางนานะครับอยู่ติดกับสนามบิน
ครับ
suvarnaphumi นะครับ
ครับครับ
แหล่งช้อปปิ้งของคนชิคๆนะครับตามมาเลยนะชิค
A few moments later.
ครับ แล้วก็เสียตังค์แล้วก็สบายใจมากตอนนี้ครับไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับวัดที่เราศรัทธาแล้วก็ไปบ่อยที่สุดในถวายสังฆทานบูชาพระมาขึ้นบ้านใหม่อุ้ยแล้วเราจะมาดูว่าขึ้นบ้านใหม่คืออะไรขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงแล้วชื่อบ้านเป็นของใครแล้วเจ้าบ้านคือใครอันนี้ไว้เป็น
A few moments later.
มา ทางลงธรรมดาก็ไม่ลง
ทางลงดีๆไม่ต้องลงนะ
โลกไม่จดจำ โยนเข้าไป
เอ๊ะ กูก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะมีไว้ทำไม กูก็อยากมาเปิดให้ดูเฉยๆว่าเออรถกูมีนะ
อ๋อแล้วมึงจะปิดอย่างนี้เหรอ
เออแล้วจะขับยังไงอ่ะ โอเคครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe